คำคมล้านนา น่าคิด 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 คำคมล้านนา คำคมล้านนา น่าคิด คำคมล้านนา น่าคิด น่าคิด น่าคิด
เราก็ใส่ร้ายเขา ไปฟ้องไปอย่างเขา
ว่ามาดี
เออเขาเฉยเหีย หยุด บ่ตอบโต้มัน หยุดบ่ตอบโต้มัน บ่ตอบโต้มันบ่ตอบโต้มัน
คนพาลคือคนไม่ดี คือคนที่ชอบหาเรื่องผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา วิธีรับมือกับคนอย่างนี้จะใช้วิธีไหน คนล้านนาโบราณเขามีคำสอนไว้ครับ
เราก็ใส่ร้ายเขา ไปฟ้องไปอย่างเขา
ว่ามาดี
เออเขาเฉยเหีย หยุด บ่ตอบโต้มัน หยุดบ่ตอบโต้มัน
เนื้อหาของคลิปนี้จะแบ่งเป็นสามตอนนะครับ ตอนแรกก็จะเกริ่นเรื่องแล้วรู้จักคำโบราณล้านนาที่ให้ไว้ แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากคุณตานะครับ แล้วจะสรุปให้ท้ายคลิปอีกทีครับ คำล้านนาโบราณเขาบอก ลบงูฮื้อปนศอก ลบวอกฮื้อปนวา ลบคนพาลาฮื้อลบไก่ไก่ ความหมายก็คือ คนไม่ดี คนพาล คนชอบหาเรื่อง ไม่ควรจะคบเป็นพวกพ้อง เพราะคนอย่างนี้อันตราย ถ้าเป็นไปได้ก็ให้หลบหลีกนะครับ งูนี่มันมีพิษใช่ไหมครับ เวลาจะหลบให้พ้นงูฉกก็ให้อย่างน้อยหนึ่งศอกนะครับ วอกหรือว่า ลิงกังเป็นลิงชนิดหนึ่งที่ดุร้าย เราไปใกล้นี่ก็ให้หลบอย่างน้อยหนึ่งวาครับ คือสมัยก่อนไม่ใช่สัตว์คุ้มครองนะครับ เขาจะเลี้ยงแล้วก็มัดไว้นะครับ เขาก็เตือนเด็กว่าให้หลบไกลๆนะ แล้วก็หลบคนไม่ดีก็คือให้หลบไกลๆ หลบไกลๆก็คือหลบให้ไกลๆนะครับ เขาบอกว่าถ้าอยู่กลางทุ่งนะ ให้หลบไปท้ายทุ่งเลยนะครับ ให้อ้อมไปไกลๆครับ เพราะฉะนั้นให้เลือกคบคน คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล คำนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ คือคบคนเช่นไรย่อมเป็นคนเช่นนั้น
ผิดกันเถียงกันนะต่างคนต่างยอมกันมากันว่ากันนะ คนหยุดเหี่ยวคนเดี๋ยวมันกันจะหยุดอ่ะ
วิธีของตาก็คือไม่ตอบโต้แล้วก็เฉย เวลาทะเลาะกันก็ให้เงียบอีกฝ่ายก็จะหมดแรงไปเองครับ ตาพูดเรื่องคนดีบดีเนาะคนบดีนี่ในชีวิตตาเจอก่อนคนที่บดีกับเฮากันแกล้งเฮาเนี่ยมีอย่างไรบ้างเคยเจอก่อน
ก็มี เขาก็ใส่ได้เขา ก็ไปฟ้องไปอย่างเขา
ว่าบดี
เออเขาเฉยเหีย หยุดเฉยบ่ตอบโต้มัน
ไม่ต้องตอบโต้เขา
เออนั่นแหละนะมันก็หยุดไปเองอ่ะ
มันจะหยุดไปเอง
อืม
คือเราไปสนใจมันเนาะ
อ่า สมมุติเขาผิดกันเถียงกันนะต่างคนต่างยอมกันมากัน ว่ากันนะ คนหยุดเหี่ยวคนเดี๋ยวมันกันจะหยุดอ่ะผิดกันเถียงกันนะต่างคนต่างยอมกันมากัน ว่ากันนะ คนหยุดเหี่ยวคนเดี๋ยวมันกันจะหยุดอ่ะ
อืมเขาหยุดเนี่ยคน มันคงมีแห้งที่จะอู้ต่อแล้ว
เออมันโอ้ยมันกับโอ้มันกับเนี่ย อ่านเขาเนี่ยมันกับเนี่ย
อืมมันต้องไปเนี่ยอย่างกับมัน
เราไปอย่างกับมันเฉยเนี่ยอืม
ตาไอ้คนฮักคนจังนี่ธรรมดาเนาะโลกนี้มีเนาะ
อ๋อเป็นธรรมดาธรรมดาครับ
คนที่บ่ชอบเฮาก็มี
อืม นะมันชอบเขาก็มีทั้งทั้งที่เขาได้ไปอย่างกับเขานะ
อืม
อ่าบางคนบางคนก็เป็นอย่างนั้น
ก็บ่ ทั้งที่ทำได้ไปทำอย่างเฮาทำดีเขาก็ถึงว่าเฮาบ่ดีเนาะ
เออ เออเขาว่าดีนะ
คนบ่ชอบกันเนาะ
อืมมันชอบคนนะ
เพราะฉะนั้นเราต้องอย่างไรเราต้องเว้นเขาอย่าห้ามต้องไปคบเขาคนใดคนนี้
อืมน่าถูกถูกอ่ะอย่างนี้ดีที่สุดอ่ะ
เราก็ไปเลือกคบคนที่เห็นความดีของตัวเขาเนาะ
ถึง ก็ เอออืม คือว่า อู้กันได้ไม่ใช่กัน
คนที่อู้กันได้
เอออู้กันได้
ไปกันม่วนเนาะ
อ่าเออนะ ว่ากันอู้กันนะ
ถ้าไปกันไม่ได้เขาก็บ่อู้บ่คบแล้ว
บอกอู้นะบอกอู้บอกครบละอืม
เพราะว่าหมู่นี้คือเราทำบุญมันถึงบ่ขึ้นเนาะ
ครับ
มัน มันก็
มาขึ้นแหละนั่นแหละ
ทำบุญกับคนประเภทนี้มันคือ
อืม นะ
มันคือเหมือนน้ำกับไฟเนาะ
ครับ จึงเข้ากันอ่ะ
เออมันมาเข้ากัน ทำคุณคนไม่ขึ้นก็คือเราทำบุญไม่ถูกที่นั่นเองครับ น้ำกับน้ำมันก็ถึงมาเข้ากันเนาะแต่เนาะมันคนละประเภท
อ่า
เพราะฉะนั้นเรื่องคนดีบดีนี่เป็นเรื่องธรรมดาเนาะในโลกนี้เนาะตาเนาะ
อืมธรรมดาครับแต่เอา จะไปปะแต่ละ
อืม
เขาจะไปปะไปปบมันคนบ่ดีแต่ละ
แต่ผมเชื่อนะตา ถ้าเราทำบุญเยอะๆนะเราทำบุญกับคนเยอะๆนะอย่างผมเนี่ยวิทยาทานเนี่ย
ดีอืมดี
เขาจะรู้เขาจะรู้เลยว่าหันใจเลยว่าคนนี้มาดีอ่ะ ผมพอหน้าแล้วผมรู้เลยนะ
อ่าอืม
เพราะเขาเขาผ่านเขาช่วยเรามาเยอะเนาะ
อ่านะอืม
แล้วก็คนที่ดีๆอ่ะจะเข้ามาหาเราอ่ะ
อ่า
แปลกมากนะ
นั่นแหละ
ก็ยังตาเนี่ยเป็นคนดีอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ก็ทำให้ผมมาอู้ตัว
นั่น ครับ
<laughs> อันนี้เป็นบุญอย่างหนึ่งนะ
อ่า
ก็ถือว่า เอาบุญไปฝากคนเนาะตาเนาะเคล็ดลับของตานี่นะ
อ่านั่นแหละ นั่นแหละ
เพราะว่า เฮาบ่อยากให้ความรู้หรือว่าสิ่งดีๆนี่มันตายไปพร้อมกับตัวเฮานะครับเนาะ
อ่าอืมนี่อย่างก็บอกเขาอืม
เออมีอย่างก็มาอู้แล้วก็
อืม
คนที่ได้รับสิ่งที่ดีจากเฮาจากผมจากตาไปก็มีอย่างก็เอาไปเผยแพร่ต่อเนาะ
ก็ อืม อืมตัวก็มีได้บุญ
เออได้บุญเฮาก็ได้บุญตัว
ได้เนี่ยได้กุศล ครับได้บุญตัว อืม
ไปเอาไปปฏิบัติแล้วก็เอาไปสอนคนอื่นต่อเนาะ
ครับ ครับอ่า
สรุปแล้วคลิปนี้ก็สอนให้รู้ว่าคนเราคิดไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นการจัดการกับคนที่ทะเลาะกันหรือว่าไม่เข้าใจกันก็คือให้อีกฝ่ายหนึ่งเงียบครับ วิธีลดการประทะคือดีที่สุดครับตามที่เขาว่าไว้นะครับคือหลบหลีกหรือว่าไม่ประทะก็คือเป็นวิธีที่ออมชอมที่สุดแล้วล่ะครับให้อารมณ์ของทั้งสองฝ่ายสงบแล้วก็ทำความเข้าใจกันทีหลังดีกว่าจะเกิดสงครามขึ้นเพราะว่าความเสียหายจะเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายครับ เพราะฉะนั้น ลบงูคือพ้นศอก ลบวอกคือพ้นวา ลบคนพาลาคือลบไก่ๆ ความหมายก็คือ คนไม่ดีเราก็หลีกเลี่ยงได้ก็ให้หลีกเลี่ยงครับบางคนก็ถึงกับว่าตัดญาติขัดมิตรหรือว่า ไม่เผาผีกันเลยก็มีครับ ก็อยู่กันให้ได้ครับเพราะว่าในสังคมมันมีคนหลายแบบครับเหมือนน้ำบนใบบัวครับ คนดีก็ไหลเข้าหากันครับคนชั่วเขาก็รวมตัวกันอีกฝ่ายหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นการออมชอมหรือว่าลดการประทะเป็นการดีที่สุดครับคลิปนี้ก็คงลากันไปแค่นี้ก่อนครับ คำสอนโบราณล้านนาน่าคิดยังมีอีกหลายคำเยอะมากครับ จะพยายามคัดสรรแล้วก็ทยอยสลับกันออกมานะครับเพราะว่าจะได้ไม่น่าเบื่อครับ ก็ออกสลับกันไปครับยังไงก็ขอกำลังใจและติดตามชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่โอกาสหน้าถ้ามีอะไรดีๆจะนำมาฝากอีก ขอบคุณครับสวัสดีครับ